เพราะพอพญานันโทบินขึ้นไปเขาก็แปลงกายให้ตัวเองเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเขาพระสุเมรุอีกพันรอบเขาพระสุเมรุไว้ถึงเจ็ดรอบด้วยกันและทำการแผ่พังพานบังพระอาทิตย์แบบเต็มดวงทำให้ทั่วฟ้าทั่วพื้นแผ่นดินเนี่ยกลายเป็นว่าความมืดกลืนกินหมดเลยนั่นเองครับ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟพงพิทักษ์ครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่ในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันอังคารนะครับที่วันนี้เลื่อนมาพบวันพุธอีกแล้วต้องขอประทานอภัยจริงๆนะครับผมกับรายการหลอนไทยศาสตร์นั่นเองครับผม อ่าถามว่าทำไมสัปดาห์นี้เลื่อนมาเป็นวันพุธอีกแล้วอันนี้ต้องแจ้งตรงๆเลยครับผมว่าช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีปัญหาชีวิตเล็กน้อยครับก็เลยทำให้งานอะไรมีความล่าช้าไปแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่หน้าคอมในช่วงนี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ต่อให้เราจะเลื่อนนะฮะแต่ความสนุกและความมันเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าหัวข้อของเราของหลอนไทยศาสตร์ในสัปดาห์นี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่เป็นสายพญานาคใครที่เป็นสายความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยต้องมาหัวข้อนี้เลยครับเพราะหัวข้อของเราในสัปดาห์นี้นั่นก็คืออดีตของเราเมื่อนานมาแล้วเคยมีตำนานว่ากันว่าพญานาคเคยสู้กับพระพุทธเจ้ามาแล้วครับเออต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวเหมือนกันนะตอนผมได้รับข้อมูลมาจากทีมงานอ่ะคือต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวเนี่ยความรู้สึกและความเชื่อนะอาจจะผิดจะถูกไม่แน่ใจของวัฒนภัยด้วยส่วนตัวผมคิดว่าพญานาคเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสัตว์เทพก็คือเป็นสัตว์ที่คอยรับใช้แล้วก็อยู่เคียงข้างกับพระพุทธเจ้าตามความเชื่อแต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีตำนานเรื่องที่ว่าพญานาคเคยต่อสู้กับพระพุทธเจ้ามาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำวันนี้เนี่ยผมเลยจัดให้คุณผู้ชมแบบเต็มๆเลยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาพญานาคเคยต่อสู้กับพระพุทธเจ้านั้นเป็นยังไงกันแน่และเพื่อนๆหลายๆคนเคยได้ยินกันมาหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปกันดีกว่าครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูในคลิปการรบกวนผู้ชมนิดนึงฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเป็นคนแรกๆหน่อยแล้วกันนะครับผมและถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปเลยว่าโดยปกติแล้วพวกเราก็น่าจะทราบกันดีนะว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นที่สุดหรือว่าเป็นจุดสุดยอดของศาสนาพุทธเลยก็ว่าได้แล้วรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเทพพยดาต่างๆตามความเชื่อซึ่งก็รวมถึงพญานาคที่เปรียบเสมือนเป็นสัตว์เทพที่คอยรับใช้หรือว่าคอยอยู่ข้างๆพระพุทธเจ้านั่นเองและเมื่อตำนานพญานาคกับพระพุทธเจ้าเนี่ยออกมาในรูปแบบนี้ตามวัดวาอารามหลวงเนี่ยเราก็จะเห็นกันว่าสถานที่ต่างๆในวัดเนี่ยจะประดับประดาไปด้วยรูปปั้นที่เป็นพญานาคมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเข้าประตูวัดทางบันไดเดินขึ้นโบสถ์เดินขึ้นสถานที่สำคัญต่างๆภายในวัดหรือแม้แต่ภายในบริเวณบ่อน้ำต่างๆเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของพญานาคอยู่ด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์ที่คอยคุ้มครองแล้วอยู่ล้อมรอบวัดหมดเลยก็ว่าได้และใจ กลางวัดเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปรียบเสมือนว่าพญานาคเป็นผู้รับใช้หรือว่าเป็นสัตว์เทพประจำข้างกายของพระพุทธเจ้านั่นเองครับส่วนใหญ่เนี่ยความเชื่อที่เรารู้กันมาก็จะเป็นกันประมาณนี้ใช่ไหมแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในอดีตมีตำนานที่ว่ากันว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าเคยได้ปะทะกับพญานาคมาแล้วซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตามความเชื่อของเราทั้งรูปธรรมแล้วก็ทางความเชื่อเนี่ยก็จะเป็นการประมาณนี้ใช่ไหมแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในบางตำนานในศาสนาพุทธเนี่ยเคยมีอยู่บางครั้งครับที่พญานาคเนี่ยเคยเกือบจะได้ต่อสู้กับพระพุทธเจ้ามาแล้วแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่ใช้คำว่าได้มีพญานาคตนหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นปรปักษ์กับพระพุทธเจ้ามาแล้วก็มีฮะซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตำนานที่หลายๆคนเนี่ยรู้น้อยคนเลยก็ว่าได้โดยตำนานเรื่องนี้ผมขอใช้ชื่อว่าพญานาคตนหนึ่งที่มีนามว่าพญานันโทปนันตนาคราชนั่นเองครับโดยเรื่องราวเรื่องนี้นะครับผมได้สรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องราวนั้นมีอยู่ว่าตำนานนี้นะครับย้อนความกลับไปในอดีตที่พระเจ้าเนี่ยกำลังเดินทางออกไปโปรดสัตว์อยู่ทั่วโลกก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่พระเจ้าเนี่ยท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่และณตอนนั้นเนี่ยท่านก็มีญาณรับรู้ได้ว่าได้มีพญานาคตนหนึ่งครับที่มีฤทธิ์สูงมากๆโดยพญานาคตนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าพญานันโทปนันตนาคราชได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและก็สัตว์หลายชนิดเลยก็ว่าได้ด้วยความที่เป็นพญานาคที่มีฤทธาอันสูงส่งมีการบุกรุกไปพื้นที่นู้นพื้นที่นี้แล้วก็กระทำอะไรที่มันเกินกว่าเหตุโดยไม่สนใจใยดีกับความถูกต้องเลยนั่นเลยทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยต้องไปโปรดพญานาคตนนี้สักหน่อยเพราะไม่เช่นนั้นพญานาคตนนี้อาจจะไม่หยุดการกระทำนี้และยังเหิมเกริมต่อซึ่งแน่นอนว่านะตอนนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะท่านได้มีการเชิญพระสงฆ์ผู้ช่วยมาหลายองค์หนึ่งในนั้นนั่นก็คือพระโมคคัลลานะนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราพูดถึงพระโมคคัลลานะเนี่ยตามประวัติเราก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยเปรียบเสมือนมือซ้ายของพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้แล้วภารกิจที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้มอบให้กับพระโมคคัลลานะนั่นก็คือท่านได้บอกว่าให้พระโมคคัลลานะเนี่ยไปรวบรวมพระสงฆ์มาจำนวนหนึ่งแต่ไม่บอกจุดประสงค์ว่าให้รวมมาทำไมบอกเพียงอย่างเดียวว่าเราจะไปดาวดึงส์กันนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเพียงคำสั่งที่มีเหตุผลอย่างอ้อมๆแล้วก็มีการเกริ่นแล้วว่าจะไปดาวดึงส์กันถามว่าทำไมเนี่ยเหรอเพราะเนื่องจากว่าเส้นทางที่จะไปดาวดึงส์นั้นเนี่ยบริเวณนั้นนั่นคือจุดที่พญานาครวมกันอยู่โดยมีพญานันโทปนคราชเป็นหัวหน้าณตรงนั้นนั่นเองครับและแน่นอนว่าพอรวบรวมพระสงฆ์กันเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มีการเดินทางกันไปแน่นอนว่าเดินทางมาถึงปุ๊บด้วยกลของพระเจ้านั้นที่ยังไม่ไปถึงดาวดึงส์นั้นเนี่ยท่านได้ทำการให้พระสงฆ์หลายๆองค์เนี่ยลอยอยู่บริเวณเหนือหัวในจุดที่พญานาคเหล่านั้นอยู่ในตอนแรกเนี่ยพญานันโทนคราชเห็นแล้วนะว่าแบบว่ามีพระสงฆ์เนี่ยอยู่บริเวณบนหัวเขาลอยไปลอยมาอยู่ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจแล้วก็มีการปกครองแล้วก็มีการพูดคุยกับพญานาคที่เป็นแบบว่าลูกน้องอยู่แต่ทีนี้เนี่ยพอเวลามันผ่านไปนานเข้าเนี่ยพญานันโทฮะรู้สึกว่าเริ่มรำคาญเลยครับเลยตัดสินใจบินเหาะขึ้นไปหาพระเหล่านั้นเลยและแน่นอนว่าการบินขึ้นไปนั้นไม่ได้ขึ้นไปแบบเป็นมิตรนะเพราะพอพญานันโทบินขึ้นไป เขาก็แปลงกายให้ตัวเองเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเขาพระสุเมรุอีกแล้วหลังจากนั้นพญานันโทปนันนคราชเนี่ยก็เอาตัวเองที่ขยายใหญ่แล้วพันรอบเขาพระสุเมรุไว้ถึงเจ็ดรอบด้วยกันและทำการแผ่พังพานบังพระอาทิตย์แบบเต็มดวงทำให้ทั่วฟ้าทั่วพื้นแผ่นดินเนี่ยกลายเป็นว่าความมืดกลืนกินหมดเลยนั่นเองครับและนั่นเลยทำให้ทุกคนที่มากับพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงกับไปไม่เป็นเลยพระสงฆ์หลายๆองค์เนี่ยก็มีการปรึกษากันอยู่สักพักว่าจะเอายังไงต่อดีพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ได้บอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปนั่งพักทำสมาธิที่ตีนเขาลูกหนึ่งที่อยู่ด้านล่างละกันหลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งหลายที่มาด้วยกันเนี่ยก็ทำการเหาะลงไปจนถึงพื้นในที่สุดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าการนั่งสมาธิครั้งนี้เนี่ยเป็นการนั่งสมาธิที่ยาวนานมากๆถามว่านานแค่ไหนใช้คำว่านานจนมีพระสงฆ์หนึ่งในนั้นรูปหนึ่งเนี่ยเกิดอาการหัวร้อนเลยครับว่าทำไมพญานาคตนนี้เนี่ยมันไม่หยุดเสียทีทำไมมันยังพันรอบเขาพระสุเมรุแล้วก็แผ่พังพานออกมาบังพระอาทิตย์บดบังให้ไม่สามารถเดินทางได้อย่างนี้ล่ะพระองค์นั้นเนี่ยหัวร้อนถึงขั้นที่ว่าจะขอพระเจ้าเนี่ยขึ้นไปจัดการกับพญานาคตนนี้เองแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้มีการหยุดไว้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีแผนในใจว่าจะให้พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นผู้จัดการเนื่องจากว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นมือซ้ายของพระพุทธเจ้าแล้วก็มีความฉลาดเฉลียวเป็นอย่างมากพระพุทธเจ้าเนี่ยเลยไว้ใจพระโมคคัลลานะที่สุดนั่นเองและเมื่อมีพระองค์แรกอาสาจะไปจัดการแต่โดนหยุดไว้พระองค์ถัดๆไปเนี่ยก็เริ่มมีการขอขอมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายทุกคนก็โดนพระพุทธเจ้าเนี่ยหยุดหมดเลยจนมาถึงคนสุดท้ายนั่นก็คือพระโมคคัลลานะพระพุทธเจ้าเนี่ยกลับตอบตกลงและให้พระโมคคัลลานะเป็นคนจัดการทั้งหมดแทนนั่นเองและเมื่อได้รับคำยินยอมจากพระเจ้าแล้วนั้นพระโมคคัลลานะเนี่ยก็ไม่รีรอครับแปลงกายเป็นพญานาคทันทีทันใดแต่การแปลงกายครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายิ่งใหญ่กว่าพญานันโทเป็นอย่างมากเพราะร่างกายที่แปลงออกมานั้นมีขนาดใหญ่กว่าพญานันโทถึงสองเท่าเลยและยังไม่พอพอแปลงกายเสร็จไม่ทันไรก็เข้ารัดตัวพญานันโทที่กำลังรัดภูเขาพระสุเมรุอยู่ทันทีใช้คำว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมีการฟาดฟันกันอย่างรุนแรงมากๆอย่างกับสัตว์ประหลาดสู้กันในหนังเลยครับพญานันโทที่โดนรัดอยู่นั้นเนี่ยก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้นะยังใช้กลอุบายด้วยการพ่นควันพิษออกมาเพื่อให้พญานาคที่แปลงมาโดยพระโมคคัลลานะเนี่ยทรมานจนต้องคลายตัวออกแต่ก็ไม่เป็นผลครับแถมยังโดนพระโมคคัลลานะเนี่ยดูดควันพิษเข้าไปแล้วพ่นออกมาใส่เจ้าตัวอีกซึ่งต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพญานันโทเนี่ยทนไม่ไหวจึงได้มีการพูดคุยพร้อมกับมีการเจรจาต่อรองกับพระโมคคัลลานะนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการพูดคุยและการต่อรองครั้งนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นไปด้วยดีนะเพราะพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านได้บอกว่าขอให้หยุดหยุดขวางทางที่จะไปดาวดึงส์ทีเพราะคณะสงฆ์ที่มาตรงนี้เนี่ยต้องการจะไปนั่งสมาธิกันที่ดาวดึงส์ทั้งหมดเลยพญานันโทที่แบบสะบับสะบอมเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเขายอมแล้วเดี๋ยวเขาจะเปิดทางให้แต่เขาบอกว่า ต้องให้พระโมคคัลลานะที่กำลังรัดตัวเขาอยู่เนี่ยคลายตัวก่อนเพราะเขาเนี่ยคลายตัวไม่ได้พระโมคคัลลานะเนี่ยก็เลยตกลงยินยอมที่จะคลายตัวและแปลงร่างกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่พระโมคคัลลานะเนี่ยได้แปลงกายมาเป็นคนแล้วพญานันโทกลับกับคำไม่ยอมเปิดทางให้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากๆเลยสุดท้ายแล้วพระโมคคัลลานะเนี่ยเหลืออดจะทนพูดคุยเท่าไหร่ก็ไม่ยินยอมยังทำมึนรัดเขาพระสุเมรุอยู่นั้นสุดท้ายแล้วพระโมคคัลลานะเนี่ยก็เลยทำการเอาร่างกายที่เป็นพระอยู่เนี่ยบินลอยเปิดศึกต่อทันทีเลยแต่ตรงเนี้ยหลายๆคนก็คงจะถามว่าเอ้าแล้วพระโมคคัลลานะจะสู้กับพญานาคตัวใหญ่ๆตนนั้นได้ยังไงล่ะไม่ยากเลยครับแน่นอนว่าขนาดตัวของพระโมคคัลลานะที่อยู่ในสเกลของมนุษย์เนี่ยกับพญานาคที่สามารถรัดเขาพระสุเมรุได้ถึงเจ็ดรอบเนี่ยมันต่างกันมากๆพระโมคคัลลานะเนี่ยใช้ความเฉลียวฉลาดครับใช้ร่างกายอันเล็กนี้สร้างความรำคาญให้กับพญานันโทอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งบินเข้ารูหูซ้ายทะลุหูขวาบินเข้าจมูกซ้ายออกจมูกขวาคือใช้คำว่ารูทวารตรงไหนที่มีอยู่บนตามร่างกายเนี่ยเขาเข้าออกเข้าออกแบบตลอดเวลาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับนั่นทำให้พญานันโทเนี่ยในตอนแรกที่รู้สึกเฉยๆเนี่ยตอนนี้มีความรำคาญพอสมควรเลยก็ว่าได้จนพญานันโทเนี่ยเผลออ้าปากออกมาสุดท้ายแล้วพระโมคคัลลานะเนี่ยก็เลยบินเข้าไปในปากแล้วก็ไปอยู่ในท้องของพญานันโททันทีเลยครับซึ่งพอพระโมคคัลลานะเนี่ยบินเข้าไปในท้องด้วยความเป็นห่วงของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเลยตรัสเตือนออกมาว่าจะทำอะไรระวังด้วยนะพระโมคคัลลานะพระโมคคัลลานะเนี่ยก็ได้รับฟังแล้วก็ยืนยันออกไปว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะจัดการเองแต่ไม่มีการฆ่าแกงกันอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้ที่พระโมคคัลลานะได้ไปอยู่ในท้องของพญานันโทนาคราชเนี่ยก็ทำการป่วนร่างกายรัวๆเลยครับทีนี้เนี่ยพญานันโทเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยทำการคิดอุบายให้พระโมคคัลลานะเนี่ยออกมาจากทางปากแล้วจะงับพระโมคคัลลานะคาปากเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าอุบายครั้งนี้เนี่ยใช้ไม่ได้ผลอยู่ดีครับเพราะพระโมคคัลลานะเนี่ยเขาสามารถเลือกออกทางไหนก็ได้กลายเป็นว่าจุดที่เขาเลือกที่จะออกมานั้นไม่ใช่ทางปากแต่เป็นรูทวารที่เชื่อมกับปากอย่างจมูกนั่นเองครับพอพระโมคคัลลานะออกมาจากจมูกแล้วนั้นก็ไม่รีรอรีบแปลงกายกลายเป็นพญาครุฑเข้าโจมตีพญานันโททันทีสุดท้ายแล้วพญานันโทเนี่ยได้พ่ายแพ้ต่อพระโมคคัลลานะแล้วก็ถูกนำตัวเข้าไปหาพระพุทธเจ้าในที่สุดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่พญานันโทถูกนำตัวมาหาพระพุทธเจ้าแล้วนั้นสิ่งแรกที่โดนเลยก็คือการโดนเทศนานั่นเองโดยพระพุทธเจ้าเนี่ยได้บอกกับพญานันโทนคราชว่าเนี่ยรู้ว่าท่านเนี่ยพลังเยอะรู้ว่าท่านเนี่ยฤทธิ์เยอะแข็งแกร่งแต่ให้ใช้พลังในด้านที่ถูกต้องด้วยไม่ใช่ว่าใช้พลังเพื่อตัวเองกลั่นแกล้งคนอื่นทำคนอื่นเดือดร้อนมันบาปนะรู้ไหมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยชาติหน้าอาจจะไม่ได้เกิดเป็นพญานาคก็ได้แน่นอนครับว่าพอพญานันโทนคราชที่แบบเสียท่าไปแล้วแล้วโดนจับกุมโดนเทศมันไม่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องรับทราบแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวครับสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าพญานันโทปนันตนคราชหลังจากที่โดนพระพุทธเจ้าเทศแล้วก็โปรดแล้วนั้นก็กลายเป็นพญานาคที่ดีมาตั้งแต่ณตอนนั้นจนถึงปัจจุบันแล้วคอยปกปักรักษา คอยดูแลมนุษย์แล้วก็สิงสาราสัตว์มากมายจนกลายเป็นที่รักของทุกคนนั่นเองครับและนี่ก็คือบทสรุปของตำนานพระพุทธเจ้าปะทะกับพญานาคนั่นเองครับคือต้องเรียกว่าเป็นการโปรดของพระพุทธเจ้าก็ได้คือเป็นตำนานที่เหมือนจะสอนแล้วก็สื่อทางเชิงเชิงอ้อมๆว่าเนี่ยเวลาแบบคนมีอำนาจเวลาคนแบบว่ามีชื่อเสียงเงินทองหรืออะไรก็แต่ที่สามารถคุมคนอื่นได้กดคนอื่นให้อยู่ต่ำได้เนี่ยโปรดอย่าใช้พลังหรือว่าอำนาจเหล่านั้นเนี่ยในทางที่กดขี่คนอื่นใช้พลังเพื่อตนเองกลั่นแกล้งคนอื่นอะไรอย่างนี้เพราะมันไม่ดีโปรดจงใช้พลังนี้ในทางที่ถูกต้องช่วยเหลือคนอื่นปณีประนอมคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันควรจะดีกว่านี้ด้วยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดจากตำนานที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเราในวันนี้นั่นเองเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของตำนานพญานาคปะทะกับพระพุทธเจ้าแต่ละคนคิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมเอฟพงพิทักษ์ไว้หน่อยละกันนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าอยากเห็นตำนานอะไรในหลอนไทยศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นตำนานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับตำนานในไทยหรือที่มีความคล้ายคลึงไทยขอให้คุณผู้ชมลองคอมเมนต์ไว้ผมจะเอาหัวข้อเหล่านั้นมาจัดให้คุณผู้ชมทันทีเลยครับเอาเป็นว่าในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าคำพูดจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟพงพิทักษ์ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยอย่างที่ว่าทุกคลิปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ไปละบ๊ายบาย